بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ มีคำถามเข้ามาสู่ทางรายการ เป็นเรื่องที่น่าคิดมาก เขาบอกว่าทีวีมุสลิมเนี่ย รณรงค์เรื่องบริจาคเนี่ยเยอะเหลือเกิน แต่ไม่ค่อยจะพูดถึงคุณค่าของการบริจาค ว่าบริจาคไปแล้วเนี่ยผู้บริจาคได้อะไร เออผมก็เองก็อ่านอ่านคำถามตรงนี้แล้วผมก็เออใช่ เรารณรงค์เรื่องการบริจาคให้เด็กกำพร้าก็มีคนชราก็มี รณรงค์บริจาคเพื่อรักษาทีวีมุสลิมก็มี บริจาคสร้างมัสยิดก็มีซื้อที่วะกัฟก็ยังมีและอีกหลายๆอย่างรถมายัดเรื่องอาหารคนชราอะไรต่างๆมากมายเหลือเกิน แต่ว่า มีเหมือนกันมีบางคนพูดถึงคุณค่าของการบริจาคบางทีก็รายการไปออกตอนดึกๆเอาละในเมื่อถามมาก็จะรวบรวม สิ่งต่างๆที่นบีพูดเอาไว้เกี่ยวกับคุณค่าของการบริจาคมาบอกกับพี่น้อง พี่น้องถามว่า น่าจะให้ คณาจารย์พูดถึงคุณค่าของการบริจาคบ้างว่ามีอะไรบ้าง เอาละพี่น้อง <coughs> วันนี้จะนำเสนอกับพี่น้องห้าข้อด้วยกัน ที่คำถามถามว่าคุณค่าของการบริจาคมีอะไรบ้างอย่างน้อยที่สุดห้าข้อที่เราจะได้รับตามคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ พี่น้องที่บริจาคมากๆแล้ว ทุกครั้งที่มีการรณรงค์ขอบริจาคพี่น้องก็บริจาคทุกครั้งเลยแต่บางทีมันก็อยากจะรู้บ้างนะบริจาคไปแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ตอบแทนอะไรบ้างพอรู้แล้วมันก็เป็นกำลังใจอะนะ มันก็ทำให้แรงในการที่จะบริจาคนี่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเรียกร้องให้บริจาคอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ทราบถึงความประเสริฐของการบริจาคบางทีมันก็เฉยๆนะ ไม่ค่อยจะมีแรงกระตุ้นในการที่จะบริจาคออกไปมากๆคนที่บริจาคฟังทางนี้นะข้อที่หนึ่ง อัศดะกอตุตุอาลิจุลมารฎอ การ บริจาคหรือการซอดาเกาะห์ไปในหนทางของอัลลอฮ์นั้น จะทำให้การเจ็บป่วยนั้นถูกรักษา การเจ็บป่วยจะหายไปจากร่างกายได้ด้วยการบริจาค เพราะฉะนั้นหนทางหนึ่งของการที่จะรักษาผู้ป่วย ให้หายขาดจากการเป็นโรคนี้ก็คือด้วยการบริจาคด้วยการทำซอดาเกาะห์ รักษาโรคเนี่ยเคยบอกพี่น้องไปแล้วมีสามอย่างนะหนึ่งรักษาด้วยยา จะเป็นยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณก็ตามแต่กินยาด้วยนะสองด้วยการเป่ารักษาเอาดูอาเอากุรอานเนี่ยมาเป่ารักษาอาการเจ็บป่วยก็ทำด้วยเหมือนกันตามที่นบีสอนให้ทำสามรักษาโรคด้วยการจ่ายซอดาเกาะห์ ท่านนบีสอนอย่างนี้นะ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้ดาวูมารฎากุมบิศศอดะกอฮ์ ท่านทั้งหลาย จง รักษา ผู้ป่วยของพวกท่านด้วยการจ่ายซอดะกอฮ์ เพราะนั้นเป็นสุนนะของท่านนบีในขณะที่เราป่วยต้องบริจาคต้องซอดะกอฮ์และอินชาอัลลอฮ์มันจะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นโปรดปราน ทำให้อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์โปรดปรานเมื่ออัลลอฮ์รักอัลลอฮ์โปรดปรานแล้วอัลลอฮ์ก็จะให้หายจากสภาพที่เราทุรนทุรายอันเนื่องมาจากความเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นจ่ายซอดะกอฮ์นะ อาการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นอินชาอัลลอฮ์นี่คือความประเสริฐของคนที่บริจาคทรัพย์ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อที่สองพี่น้อง อัสซอดะกอตุตุตฟิอูฆอฏบะร็อบบิก กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัสซอดะกอละตุตฟิอูฆอฏบะร็อบบิ การจ่ายซอดะกอนั้นมันจะดับ ดับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีเราทำอะไรอะไรผิดไปเนี่ยพี่น้องให้รู้ไว้นะอัลลอฮ์กริ้วโกรธมาก แต่ถ้าเกิดว่าทำอะไรอะไรดีเนี่ยนะพี่น้องอัลลอฮ์ดีใจมากแล้วอัลลอฮ์ตอบแทนหนึ่งความดีเนี่ยสิบเท่าพี่น้องอย่างต่ำเราตั้งใจละหมาดอัลลอฮุอักบัรกอดอก ละหมาดจนกระทั่งสมบูรณ์แล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮ์รักมากคนบนละหมาดแบบนี้ สิบเท่าเป็นอย่างต่ำของการทำความดีที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้ แต่ ทำอะไรไม่ดีไม่ดีเนี่ยทำไปอย่างหนึ่งอัลลอฮ์ก็ เล่นงานอัลลอฮ์ก็ลงโทษเท่าเดียวไม่ได้เพิ่มพูนสิบเท่า แต่ว่ากระนั้นก็ตามแต่อัลลอฮ์โกรธด้วยอัลลอฮ์โกรธเพราะนั้นทำผิดทุกอย่างนี่จำไว้นะอัลลอฮ์กริ้วโกรธเราวิธีที่จะทำให้อัลลอฮ์ หายโกรธคือการเตาบะตัวแล้วก็บริจาคซะซอดะกอซะ อัสซอดะกอตุนบีบอกอย่างนี้อินนัสซอดะกอละตุตฟิอูฆอฎบัรร็อบ ท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงการซอดาเกาะห์การบริจาคทรัพย์ไปในหนทางของอัลลอฮ์นั้นจะเป็นตัวดับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ กำจัดความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเอาใจใส่ให้มากๆเราทำผิดกับอัลลอฮ์เนี่ยเยอะแยะละหมาดไม่ตรงเวลานี่ก็ผิด บางทีนอนดูโทรทัศน์ ดูละครเนี่ย ละครบางฉากเนี่ยฮารามนะพี่น้อง เอาบางทีอาจจะฮารามทุกฉากเลยก็ได้ เห็นนางเอกแต่งแต่งตัวนุ่งสั้นห่มสั้น นะครับ เห็นเขากินเหล้ามองเขากินเหล้าไอ้พวกนี้ก็จ่อปืนฆ่าเขาไล่ยิงไล่แทงกันเป็นภาพที่มันไม่ดีทั้งนั้น แล้วชัยฏอนเนี่ยเวลามันจะหลอกล่อให้ผู้ศรัทธาทำในสิ่งใดก็ตามแต่มันมาทางภาพเนี่ยให้เห็นให้เห็น พอเห็นภาพทุกวันทุกวันทุกวัน ในปีนึงเราเห็นทั้งหมด สามพัน ครั้ง ในภาพของคนที่แต่งตัวโป๊เปลือยโป๊เปลือยไอ้ผู้หญิงที่แต่งตัวคลุมฮิญาบอยู่แล้วก็อยากจะแต่งแบบนั้นมั่งเพราะอะไรมันทันสมัย สินค้าจะขายดีก็ต่อเมื่อโฆษณามากๆนะครับให้คนเห็นให้คนได้ชินหูติดหูอยู่ และสินค้านั้นก็ดังขึ้นมาขายดีคนจะทำชั่วมากก็ให้คนเนี่ยเห็นความชั่วมากๆจากทางทีวีจากทางวิดีโอจากทางอินเทอร์เน็ตเห็นความชั่วมากๆเลยเดี๋ยวมันชั่วไปเอง คนเราเนี่ยเห็นอะไรก็ชินอยู่กับสิ่งนั้นแหละถ้าไม่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ที่มั่นคงใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเลิกนะ พอทำในสิ่งที่ไม่ดีปั๊บต้องบริจาคดูโทรทัศน์เนี่ยผมบอกมาหลายครั้งแล้วว่าคนในประเทศไทยเนี่ยแต่ละคนโดยเฉลี่ยต่อหัวต่อคนต่อปีแล้วจะดูโทรทัศน์วันหนึ่งสามชั่วโมง สามชั่วโมง ทำชั่วทำในสิ่งที่อย่างน้อยก็ไร้สาระแล้ว เคยบริจาคบ้างไหม สักวันละ สมมติว่าดูโทรทัศน์สามชั่วโมงเอาชั่วโมงละสิบบาทสามสิบบาทบริจาคไปเพื่อที่จะดับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์เตาบะตัวต่ออัลลอฮ์ให้มากๆเคยทำไหม ถ้ายังไม่เคยทำอัลลอฮ์เราขาดทุนมากซอดาเกาะห์ช่วยดับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ประการที่สาม อัสซอดะกอตุตัมฮูคอตอยากะ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การจ่ายซอดาเกาะห์เนี่ยมันจะมาลบล้างบาปต่างๆที่อยู่ในบัญชีของเรา ตรงนี้มีหลักฐานจากหะดีษที่บอกว่าอัสซอดะกอตุตุตฟิอุลคอตีอะ กะมายุตฟิอุลมาอุนนาร การจ่ายซอดาเกาะห์นั้นมันจะดับ มันจะลบล้างความผิดมันจะดับไฟแห่งความผิดเหมือนดังน้ำเนี่ยที่มันดับไฟที่มันกำลังลุกโชติช่วง ไฟที่มันลุกอยู่นะเอาน้ำราดไปมันดับ บาปของเราที่ทำลงไปเนี่ยมันกำลังลุกไหม้เผาไหม้เราเนี่ย มันกำลังร้อนระอุอยู่เนี่ยเอาซอดาเกาะห์จ่ายเข้าไปแล้วปั๊บเนี่ยด้วยหนทางของอัลลอฮ์จ่ายด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์มันจะดับมันจะลบล้างความผิดต่างๆออกไปจากบัญชีของเรา ท่านพี่น้อง ผมบอกแล้วนะทำความผิดแล้วเนี่ยอัลลอฮ์โกรธเคยดับความโกรธของอัลลอฮ์บ้างไหมด้วยการจ่ายซอดาเกาะห์ ทำต่างๆในสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของเราเนี่ยผิดมามากเหลือเกินทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันแล้ววันเล่าเนี่ยทำมามากเหลือเกิน เคยจ่ายซอดาเกาะห์ เพื่อที่จะลบล้างความผิดต่างๆที่อยู่ในบัญชีบ้างไหม ทีนี้วิธีจ่ายเนี่ยพี่น้อง ถ้าจ่ายทีนึงห้าร้อยบาทสามร้อยบาทพันหนึ่งโอ้โหมันสายเยอะ วิธีที่จะจ่ายซะกาตแล้วก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับพวกเราก็คือหากระปุกออมสินเอาไว้พี่น้อง ถ้าวันไหนเนี่ยอยู่ที่บริษัทนะ ว่าคนนั้นนินทาคนนี้ ครั้งละบาทนินทาเขาครั้งละบาทหยอดหยอดหยอด เอากระปุกไปที่ทำงานด้วยก็ได้ใส่กระเป๋าไปถึงเวลาพับพอพูดปั๊บนินทาคนอื่นบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งหรือห้าบาทห้าบาทห้าบาท พักเดียวพี่น้องเต็มกระปุก ก็เอาเงินบริจาคไป แล้วก็พยายามอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ให้มากๆขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆพอทำผิดอะไรมาแล้วปั๊บเนี่ยพยายาม วันนี้ฉันโมโห โมโหครั้งนี้ยี่สิบหยอดเข้าไป จะโมโหในเรื่องใดก็ตามแต่โมโหเนี่ยเป็นเรื่องที่ห้าม ไม่ให้เราเนี่ยมีอาการโมโหแล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นความผิดโมโหขึ้นมาทุกครั้งใส่ไปห้าบาทใส่ยี่สิบโมโห เขียนไว้เลยนะโมโหยี่สิบ โกหกเข้าร้อยหนึ่งโกหกเรื่องหนักนะร้อยหนึ่งจ่ายเข้าไป นะครับเราจะได้เตือนตัวเองนะวิธีเนี่ยเตือนตัวเอง พอเวลาเข้างานสายโอ้โหผิดอามันนะอ้าวสามสิบบาทจ่ายเข้าไปหรือยี่สิบบาทจ่ายไป พอทำงานเสร็จไม่ตรงเวลาโอ้โหเราตำหนิตัวเองเหลือเกินเราทำผิดแล้วอ้าวสิบบาทจ่ายไป หยอดไปในกระปุกทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยทำผิดทุกครั้งหยอดไปหยอดไป แล้วเอาเงินตรงนั้นไปบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์แต่บริจาคไปพร้อมๆกับการกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย วิธีนี้ดีจริงๆพี่น้องครับเพื่อที่จะให้ซอดาเกาะห์นั้นเป็นผลลบล้างความผิดต่างๆที่เราได้ทำไป ข้อสี่ อัสซอดะกอตุตุฮซินุ ขิตามุกะ การจ่ายซอดาเกาะห์ ทำให้เป็นผลให้ชีวิตเนี่ยตายดี ชีวิตพบกับจุดจบในทางที่ดี และชีวิตที่พบกับจุดจบที่ดีเนี่ยคือการตายดีนั้นแน่นอนอย่างยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงมากเหลือเกินที่เราจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ ดูนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอย่างนี้อินนัสซอดะกะละตุตฟิอูกอฎบัรร็อบบิวะตุดฟิอูไมตะตัสซูอิ แท้จริงการจ่ายซอดะกอนั้นจะดับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์นี่หะดีษนี้มาเน้นย้ำอีกแล้ว และก็จะ กำจัดหรือจะทำให้ชีวิตนั้นพ้นจากการตายที่เลว การตายที่เลวเนี่ยหมายความว่าตายไปพร้อมๆกับการทำชั่ว คนที่ทำชั่วอยู่แล้วตายนี่นะพี่น้องโอ้ เปอร์เซ็นต์สูงที่จะอยู่ในนรก กินเหล้าเมาตาย นะ ไปปล้นสะดมเข้าตำรวจยิงตาย ขายยาเสพติดตำรวจจับได้สู้กับตำรวจตำรวจยิงตาย สิ่งต่างๆที่เป็นความชั่วตรงนี้ตายไปพร้อมๆกับความชั่วนั้นเปอร์เซ็นต์อยู่ในนรกนี่สูงมาก การจ่ายซอดาเกาะห์จ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆแล้วอะไรเกิดขึ้นครับพี่น้อง อัลลอฮ์จะกำจัดให้ชีวิตของเราเนี่ยพ้นจากการตายที่เลววะตุตฟิอูไมตะตัสซุชีวิตของเราก็จะพ้นจากการตายที่เลว พอพ้นจากการตายที่เลวแล้วอะไรเกิดขึ้นก็จะตายดีเนี่ย สุญูดตายอย่างเงี้ย ผมนี่ปรารถนามาก มีอาจารย์ท่านหนึ่งกำลังคุตบะห์อยู่ นะครับเอ่ยชื่อก็ได้อาจารย์ตอยิบโซมานีเนี่ยรู้จักกับผมดี กำลังกล่าวคุตบะห์อยู่กล่าวคุตบะห์เนี่ย เป็นลมเนี่ยผมได้ยินจากคนที่เขาเล่าให้ฟังนะ หล่นลงมาจากมิมบัตเนี่ยกลิ้งลงมามาตายข้างล่างกำลังกล่าวคุตบะห์อยู่อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ให้พบกับความตายที่ดีจริงๆอัลลอฮุมมะฟิรละฮูอัลลอฮุมมารฮัมฮูขออัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่เขาด้วยโปรดเมตตาแก่เขาด้วย นะพี่น้องนี่ตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะเอาใจใส่ให้มากๆการจ่ายซอดาเกาะห์ทำให้ชีวิตนั้นพ้นจากการตายเลว ตรงนี้เป็นหนทางที่เราจะได้รับ ความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ ประการสุดท้ายประการที่ห้า อัสซอดะกอตุซิลลุกะมินัลละฮับกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการจ่ายซอดะกอฮ์นั้น มันเป็นร่มเงา ให้พ้นจากความร้อนระอุในวันกิยามะห์ ซึ่งร่มเงาตรงเนี้ยท่านนบีบอกอย่างนี้กุลลุอิมริอินฟีซิลลิซอดะกอติฮิฮัตตายุกดียะบัยนันนาส คนทุกคนที่จ่ายซอดะกอฮ์ไปเนี่ยพอไปในวันกิยามะห์ เขาจะมีร่มเงา ส่วนตัวของเขา วันกิยามะห์ดวงอาทิตย์เข้าใกล้มนุษย์อย่างมากจนกระทั่งนบีบอกว่าเหงื่อที่ออกมาเนี่ยท่วมมาถึงหน้าอกก็มีท่วมครึ่งหน้าแข้งก็มีท่วมมาที่บั้นเอวก็มีท่วมมาถึงหน้าอกบางคนจมเหงื่อเนี่ย จมเหงื่อสำลักอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ตาย เหงื่อออกเยอะมาก แต่สำหรับคนจ่ายซอดากอนั้นหะดีษนี้นบีบอกว่าจะอยู่ใต้ร่มเงาของซอดากอของเขา จนกว่าจะมีการตัดสินในระหว่างมนุษย์ครบถ้วนสมบูรณ์เขาอยู่ใต้ร่มเงาอัลฮัมดุลิลละห์เขาสบายมากนี่คือการจ่ายซอดากอ ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือบางส่วนนะพี่น้องฟังแล้วทางรายการทีวีมุสลิมเอาเรียกร้องให้พี่น้องบริจาครณรงค์บริจาคเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เอามาเป็นของส่วนตัวนะพี่น้องเอามาบริจาคแล้วก็ไปซื้อที่วะกัฟไปสร้างมัสยิดมาเลี้ยงเด็กกำพร้าเลี้ยงคนชราไป ซ่อมบำรุงรถหรือว่าซื้อรถที่อะไรนะ ไปรับส่งมายัดไปรับส่งคนป่วยไปทุกที่ เราทำงานเพื่อสังคมก็มีกันมีบ้างในการที่จะรณรงค์ร่วมกันทำไปในหนทางของอัลลอฮ์ซอดากอนั้นที่พี่น้องจ่ายไป ความประเสริฐต่างๆที่ผมอธิบายห้าประการในวันนี้คิดว่าน่าที่จะทำให้พี่น้องเนี่ยมีแรงกระตุ้นในการซอดากอไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์